มื้อนี้บ่มีคลิปกินพี่น้อง วันแม่มื้อนี้บ่กิน แต่ว่าผมสิเฮ็ดอย่างหนึ่ง ปกติผมก็เป็นคนจังซี่แล้วล่ะกับกับแม่ผมกับยายเซียน กวนเราจักหน่อยมื้อนี้ปกติกับแบบนี้กับเราเดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องผมสิเฮ็ดอิหยังกวนเรา แม่ แม่
อืม
โอ้เดี๋ยวสิไปไสสิเฮ็ดอีหยังนี่ บ่ท่านตากเอาไว้นี่ซะก่อน วางลงไป นี่คือคำสั่งหอมสองเทื่อ หอมกันสองเทื่อ เดี๋ยวอีกเรื่อง อุ้ยลูกชายเจ้าอินดี้ก็ด้วย ลูกชายอินดี้มื้อนี้วันแม่วันแม่วันแม่
วาง
พี่กายบ่ได้ใส่เงินแมันบ่ ก็เลยเว้าสั่น อ่ะ ปีนี้ให้สองพัน ให้สองพัน แล้วก็ถังเช่าหนึ่งกับปุก
ลูกผู้หูเอาเงินมาให้แม่ แม่ก็ได้รับแล้วให้คุณแก้วตอบสนอง ให้เจ้าห้องห้องเหลื่อมคือฟ้าจันทร์ใสซอง แน่
นั่นลืมอีกแล้ว โอ้ยขนาดเอาใส่เงินยังลืมพี่กายก็ฮอดพระจันทร์ใสซอง ปีนี้กับพระจันทร์ใสซอง
เอามันก็สิ ใส่ซองอยู่นั่นล่ะ
เอาซ้ำนี่แหละซ้ำนี่แหละสาธุ รักนะจุ๊บจุ๊บ